สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทนายสมพงษ์ทางช่องนักกฎหมายนอกแถวนะครับ วันนี้ location อาจอาจแปลกตานะครับเพราะว่าผมมาทำงานนอกสถานที่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การลงบันทึกประจำวันหรือว่าการแจ้งความนะครับ ก่อนอื่นผมบอกงี้นะครับว่าการลงบันทึกประจำวันหรือว่าการแจ้งความมีสองแบบนะครับก็คือแบบที่หนึ่งก็คือการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะครับกรณีนี้นะครับ ก็จะเป็นการแจ้งความ ทั่วๆไปนะครับอาอาจจะแจ้งไว้เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็แจ้งไว้เพื่อเป็นหลักฐานในคดีแพ่งนะครับ แบบที่สองนะครับก็คือการแจ้งความดำเนินคดีอาญานะครับ ก็คือการที่ผู้แจ้งประสงค์ที่จะให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษทางอาญานะครับ ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่ามีคดีอาญาบางประเภทนะครับ คดีในความผิดต่อส่วนตัวนะครับ ต้องรีบดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ภายในสามเดือนนะครับกรณีที่ทางผู้เสียหายไม่จ้างทนายความฟ้องเองนะครับก็ต้องรีบไปแจ้งความนะครับมิเช่นนั้นแล้วนะครับ คดีของท่านก็จะขาดอายุความนะครับ ส่วนคดีประเภทไหน เป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวและต้องรีบแจ้งความภายในสามเดือนเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะ มาคุยกับท่านอีกทีนึงนะครับ ในการแจ้งความนะครับเมื่อท่านแจ้งความเสร็จนะครับ พนักงานสอบสวนหรือว่าร้อยเวรที่รับแจ้งความนะครับ เขาก็จะสำเนาบันทึกแจ้งความให้ท่านหนึ่งชุดนะครับเวลาที่ท่าน สอบถามทางคดีนะครับท่านก็ต้อง แจ้งวันที่ท่านไปแจ้งความนะครับ พูดง่ายคือว่า สำเนาที่เขาสำเนาให้ท่านนะครับก็คือก็คือว่าเพื่อให้ท่านติดตามสอบถามความคืบหน้าของคดีได้นะครับ กรณีที่เป็นปัญหาแล้วก็เป็นข่าวกันอยู่นะครับก็คือว่า กรณีที่ ผู้เสียหายนะครับไปแจ้งความ นอกท้องที่ที่เกิดเหตุได้หรือไม่นะครับ กรณีนี้นะครับมีคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สี่หนึ่งเก้าทับสองห้าห้าหก นะครับ เรื่องการแจ้งความนะครับ ในในการแจ้งความคดีอาญานะครับ พนักงานสอบสวนหรือว่าร้อยเวรผู้รับผิดชอบนะครับแม้ว่า เหตุไม่ได้เกิดในท้องที่ของตนนะครับ ก็ต้องรับ แจ้งความนะครับซึ่งกรณีที่ผู้เสียหายไปแจ้งความนอกท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับ พนักงานสอบสวนหรือว่าร้อยเวรก็จะรับแจ้งความไว้นะครับแต่ว่าอำนาจสอบสวนเนี่ย ทางพนักงานสอบสวนเขาก็จะส่งสำนวนการสอบสวนไปให้ท้องที่ที่เกิดเหตุเป็นผู้มีอำนาจสอบสวนนะครับ ฉะนั้นนะครับ พนักงานสอบสวน ไม่ว่าท้องที่ใดแม้กระทั่งไม่ใช่ท้องที่ ที่เกิดเหตุนะครับเมื่อมีคนไปแจ้งความนะครับ พนักงานสอบสวนหรือว่าร้อยเวรก็ต้องรับแจ้งความนะครับกรณีที่พนักงานสอบสวนไม่รับแจ้งความนะครับอาจจะเข้าข่ายความผิดฐาน ละเว้น การปฏิบัติหน้าที่นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ คลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทางผู้ที่เข้ามาชมคลิปทางช่องนักกฎหมายนอกแถวไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผม ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ